คำถามข้อที่สี่นะคะ ทำไมจึงต้องมีการเขียนอธิบายเกี่ยวกับบุคคลผู้เป็นแบบวาด ศิลปินผู้วาดภาพ portrait ที่ดี จะใช้เวลาทำความรู้จักกับผู้ที่เป็นแบบวาด เพื่อถ่ายทอดบุคลิกลักษณะที่ไม่เหมือนใคร การเผยเสน่ห์นี้ให้ผู้ชมได้เห็นบนผืนผ้าใบ คือทักษะของศิลปิน และเราต้องการสื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้กับบรรดาสื่อ และผู้ที่มาชมนิทรรศการ ของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบชิงได้เห็น เพื่อให้พวกเขาได้ทราบว่าศิลปินได้แรงบันดาลใจจากอะไร จากผู้ที่มาเป็นแบบวาด คุณอาจชื่นชมในหน้าที่การงานของผู้ที่มาเป็นแบบ หรือได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม เช่น ผู้มีความสำเร็จด้านกีฬา ผู้นำในชุมชนของคุณ หรือการที่พวกเขาทำคุณประโยชน์เพื่อสาธารณชนคำถามที่ห้านะคะ ทำไมจึงเป็นการดีกว่าที่ผู้ที่เป็นแบบวาดเป็นที่รู้จักในหมู่คนทั่วไป จะมีการซื้อขายภาพวาดทุกชิ้นที่ส่งเข้ามา เพราะนี่คือโอกาสสำหรับศิลปิน ภาพ portrait ของบุคคลผู้เป็นที่รู้จัก อย่างน้อยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่า และทำให้ราคาขายของผลงานสูงขึ้น คำถามข้อที่หกนะคะ ภาพที่ส่งเข้าประกวดเป็นภาพของบุคคลมากกว่าหนึ่งคนได้หรือไม่ ได้ค่ะ คุณสามารถเลือกที่จะวาดบุคคลจำนวนสองคน สามคน หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ แต่อย่างน้อยบุคคลเหล่านั้นจะต้องมานั่งรวมกันเพื่อเป็นแบบให้อย่างน้อยสักครั้ง และอย่าลืมบอกเหตุผลว่าทำไมคุณจึงอยากวาดภาพบุคคลเหล่านี้ เช่น เป็นภาพของสามีและภรรยาผู้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจเป็นต้นค่ะ